ไม่มีไม่มีบูมไม่มี ไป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  แนทแนทดูไว้มันมันวาง landmine ตรงหน้ารถบรรทุกตรงเนี้ยรอบที่แล้วพี่โดนขาหักเลย อ๋อรถพี่พี่พัง พี่พี่จะขับกลับบ้านไงแม่งเสือกมาพังตรงนี้ โคตรซวยเลย ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเฮ้ยระวังระเบิดตรงนี้พี่เคยโดนแล้วขาหัก มีไหมมีไหม โอเคบูมบูม sniper อยู่อยู่จุดนี้บูม sniper อยู่จุดนี้ แนทไปกับพี่สองคน บูมต้องเห็นพี่นะ แนทเดี๋ยวพอระเบิดปุ๊บคุณทศอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวคุณทศจะวิ่งวิ่งเข้ามานะ คุณทศต้องเข้ามากับผมนะ เออ ไม่ไม่ผมลื้อแล้วแล้วคุณทศคอยดูตัวไอ้พวกดิสไง อะไรนะ เออกันกันกันตรงทางขึ้นไงคุณทศ กับตัวข้างในอ่ะ ใช่ เฮ้ยหรือว่าหรือหรือว่าคุณทศดูข้างนอกให้ไว้ให้ไว้ดีกว่า เหรอ อ่ะได้ อ่ะโอเค ถอยไป แนทไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่พี่หน่อยเออ เขาเรียกว่าอะไรนะ ซอมบี้ซอมบี้มาแน่นอน เรียบร้อยเนี่ย อืม ใช่ ดูไว้นะดูไว้นะซอมบี้มาแล้ว อ่า อันนี้เขาเรียกว่าซ่อมเหรอ อันนี้เรียกซ่อมเหรอบูม ใช่ บอกแล้ว แอดมี เอส เค ป่ะ เออยิงเอออาก้ายิงไป วางพังประตูอยู่ โอ้ซอมบี้ซอมบี้ร้อง ซอมบี้ร้อง ตอนนี้เราก็กำลังทำการ รื้อถอนรื้อถอน ฮะ ทีหมอไม่มีตัดได้ไหมตัดได้ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ตัดได้ไหม เออยิงไปยิงไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อันนี้อันนี้แหละอันนี้แหละ ปืนมีเยอะไม่ต้องห่วง ไปประตูหนึ่งพัง ครับ มีประตูสอง แนทแนทระวังแลนไม้ด้วยแนทระวังแลนไม้ด้วย บูมบูม บูมเข้ามาเลย อืม มาเร็ว โอ้ยกระสุนมันเหลือว่ะกระสุนมันเหลือ แนทเอามากี่แม็กวะ สองแม็ก โอเคขึ้นเลย ครับอยากให้คุณทศเข้ามาด้วยนะ เพราะว่ารอบที่แล้วอ่ะมันมีตัวตัวดิสเข้ามาไงคุณทศ ที่เราตายอ่ะใช่ตอนเรากำลังรื้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชั้นบนมันไม่ป้อมว่ะ <laughs> ชั้นสามรอดเลย ชั้นสามรอดเลยชั้นสามรอดเลย เฮ้ยเฮ้ยใครเปิดประตูเสียงใครเปิดประตู อย่าถอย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  ใช่ครับ เฮ้ยใครยิง โอเคครับ โอ้โห ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย เฮ้ยที่ซ่อมปืน ตอนหน่อย อือหือ ปืนมันขัด อืม บูมบูม หาทางให้คุณทศด้วย อืม อ่ะบูมบูมบูมไปยิงหน่อยไปยิงหน่อยไปยิงต่อหน่อย อันนี้มันชั้นสุดท้ายเปล่าอ่ะบูม อ่ะไป นี่นี่ไงคุณทศไอตัวที่อยู่ข้างบนเนี่ยเรากำลังจะไปจัดการมันเนี่ยคุณทศ นี่ไงนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราปาระเบิดขึ้นขึ้นไปก่อนไหมเพื่อความชัวร์ เช็คเช็คห้อง เฮ้ยเฮ้ยห้องนี้เพียบเลยว่ะ เฮ้ยของอยู่ห้องนี้บูม บูม อันนี้อันนี้ห้องนี้ห้องนี้ บูม อุ้ยคุณทศคุณทศถอยออกมาถอยออกมาพี่พี่วางระเบิดก่อนพี่วางระเบิดก่อน ฝรั่งมาเคมเมื่อวะ ถอยออกถอยออกนะถอยออกนะ ทิ้งระเบิดแล้วนะ เอาบูมเคลียร์ หมดแล้วอ่ะกระสุน คุณทศมา ไหนครับ โอ้โห เฮ้ยวิชาแฉลง เฮ้ยวิชาแฉลงเร็ว เฮ้ยวิชาแฉลง คุณทศมีกระสุนไหม โอ้โห แนทถ้าเองยิงนี่ไม่เหลือป้องกันแล้วนะอ่ะเอาไปเลย เฮ้ยเฮ้ย พี่มีหลายตัวในนี้เฮ้ยพี่มีหลายตัวในนี้แนทเอาเลยเอาเลย โอ้มันสร้างปิดอย่างนี้เว้ยมันสร้างปิดว่าเออฉลาดฉลาด เออมันสร้างปิดมันสร้างปิดรั่วข้างบน พี่พี่ไง อะไรนะ คือ บอกหลาน <laughs> เอาเร็วยิงเลย เร็วไปหาสมบัติข้างในกัน เร็วอืมพี่ให้กำลังใจอยู่ ผู้ตายแล้วอ้าวอ้าวพี่ซ่อมปืนนะ <laughs> เฮ้ยลืมเอาปืน เอส เค มา มีตัวอยู่นะกระสุนเป็นร้อยเลยเดี๋ยวขึ้นมายิงได้ อืม อืม อ่ะเดี๋ยวแล้ว เออยิงเลยยิงเลย อืมมีขวานใหญ่ปะ เออบ้านฝรั่งแล้ว โอ้โหฝรั่งมันมาแอบเนียนนี่หว่า อู้ตายแล้ว <laughs> เออ เฮ้ยมันมีถังบาเรลด้วยเว้ย กระสุนในถังบาเรล เออตายได้หมดแล้วคุณทศเร็วๆอุ้ยถังสมบัติเลยเดี๋ย โอ้ยตายแล้วคุณทศ มาเร็วมาเร็ว มาเร็วถ้ามันปาระเบิดมาแล้วก็จะได้ตายหมู่กันในนี้แหละ เพราะว่าหวงสมบัติ คุณทศยิงเลย โอ้โห สมบัติทั้งนั้น เอ้ยนัดมีครีมบ้างมีครีมไหม เดี๋ยว อืมลื้อลื้อก่อนวะ ลื้อลื้อลื้อ ลื้อเฮ้ย ถ้าบ้านฝรั่งนี่ต้องเอา ลื้อมาให้หมด มันทำลายทัศนียภาพสวยงามของเมือง ใช่ไหมที่รัก จุด โอ้โหมันมีของให้เราพร้อมเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยมีที่เก็บเสียงด้วยว่ะ เออ เดี๋ยวได้เอา เอาซาวาน่ายิงด้วยดีไหมเนี่ย โอ้โหคุณทศ ผมให้กำลังใจครับ เอ่อ เอ่อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอ่อ เฮ้ยใครมานั่งตรงนี้วะ อ๋อ เอามีปืนพกอ่ะช่วย มีกระสุน M มีกระสุน เอ็ม โฟร์ ไหม เฮ้ยไปเลยไปเร็ว เดี๋ยวกดกิ้งด้วยกดกิ้งเข้า <laughs> โอ้โห เฮ้ย โอ้โหคุณทศดูดินี่มันคลังแสงชัดเลย โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเอายากินยาก่อนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแจกยาคนละเม็ด อ่า werewolf werewolf เอาไปกิน อ่าผมกินก่อนเม็ดหนึ่ง อ่าคุณทศซี่ เออไม่ใช่ทศดี้นะครับทศซี่ เอ้าผมเผลอกินเอง มันไม่มีอะไรฮากว่าการป้อนยาแล้วก็กินเองแล้ว ฮะ เขียวอ่อนเนาะ อ๋อผสมเองไม่ใช่ไม่ใช่ผสมเอง ไหน อ๋อเขียวอ่อนเออ เออใช่ สงสัย เอาเอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาของสำคัญไปก่อน เก็บเก็บของสำคัญครับ เฮ้ยทุนได้อีกอันนึงอะเก็บไปด้วยดิ เนี่ยเนี่ยทุนได้อีกกระบอกหนึ่งอะแนท เนี่ยอยู่ในโอ้ยเนี่ยมันเยอะโอ้ย คุณโจ๊ตเอาของเอาของไปเก็บเอาของไปเก็บก่อน เอาของไปเก็บบนรถเราก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเรา เรามาขนกันอีก นะ ใช่ใช่ เออบน tower มีอีกไปไปไป หึ ใช่ ใช่ โอ้โหไม่รู้จะทิ้งอะไรเลยเนี่ย งก เออไม่ค่อยโลภเลยแบบ ไม่รู้จะทิ้งอะไรเลยอ่ะ อืมอ่ะซ่อมซ่อมรองเท้าด้วยแล้วกัน เอ้าเทน้ำทิ้งทำไมเนี่ย เทน้ำทิ้งทำไม อืมอืม เออรวยเลยอ่ะเออเอากล่องเหลืองไว้ เก็บไว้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  เดี๋ยวเรา เฮ้ยเราเรารีบออกกันก่อนไหมเพราะว่า เอาของไปเก็บแล้วก็วิ่งมาใหม่ อืม โอ้โหของมันเยอะจริงๆอ่ะเดี๋ยวอ่า โอ้โหนี่มันสายแบดเลยนะเนี่ยไอ้ไอ้ตีเนี้ยมันสายแบดว่ะ ปืนแบดแม่งโอ้โหมันเก็บแต่แบดอะคุณทศดูดิ นะ อืม เอาปะ หรือว่าจะพังให้หมดเลยเอาไง ของของไม่พอต้องต้องยังไงก็ต้องกลับไปขนไปขนระเบิดมาอีกรอบหนึ่ง ปิดประตูปิดประตู อย่าเดิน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  หยุดเดินเลยพวกเราหยุดเดินฟังเสียง ผมผม กูเกลียนงกครับกูเกลียนงก งก เออไอ เอ้ยได้ยี่สิบช่อง เฮ้ยบูมบูมนี่นี่นี่ที่เก็บเสียงเอาไปใช้เลยก่อนที่จะไม่ได้ใช้ นี่นี่นี่ที่เก็บเสียงอาก้าที่เก็บเสียงอาก้า เออเออนั่นแล้วใช้ไปแล้ว อ่าอันนี้สามสิบช่อง โหพี่ต้องยอมเสียเสียสละขวานเลยว่ะ เพื่อ เพื่อเก็บเพื่อเก็บทุนด้า อืม โอ้โหกระเป๋าใบนี้สามกระบอก รวยรวยรวย ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับทุกท่านสวัสดีครับ อืม สามศูนย์แปด มีสองนัด นี่มีสองนัด โอ้โหแล้วแทนแทนที่จะจะไปหยิบในคลัง นี่ไงเองเอาปืนแบทขึ้นตัวดิ คุณทศ อ๋อคุณทศเอาขึ้นแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมยังผมยังผมยัง ผมยังไม่ตายผมยังไม่ตาย อ๋อมันตายยังมันตายยัง เยี่ยมเยี่ยม เฮ้ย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 ดิดดิดออกเลย อุ้มอุ้ม